ป้าแกเลิศอ่ะ
อยู่สำนักเดียวกัน
พี่ก็อยู่
สวัสดี วันนี้วัน Halloween นะจ๊ะ Enofear Channel มากับน้องเมย์เจ้าเก่าเจ้าเดิม
หน้าเทามากเลยเนาะ
หน้าเทา <laughs> แม่ชีหน้าเทาอ่ะ เออ เราจะไปเดิน survey ที่ไหน
ที่ไหนอะ
อ้าว ว้อกกิ้งเหรอ
ว้อกกิ้งก็ได้
ตอนนี้อยู่หน้าห้างรอยัลการ์เด้นนะพนักงานแต่งตัวแบบว่าเข้าธีมทุกคนเลยนะคะ <laughs> นี่คือพี่พนักงาน วันนี้เรามานั่งกินร้านอาหารก่อน <laughs> ร้านสวยมากนะ ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะจ๊ะ ร้าน Brick and Barrel นะคะ นี่สปาเกตตี้คาโบนาร่าออนเซน four cheese พิซซ่า four cheese แม่กินพิซซ่าก่อน ก่อนที่จะเดิน walking หลังจากอิ่มแล้วเราก็มาแวะเติมปากหน่อยนะครับ เมื่อกี้ปากดำ <laughs> พอกินข้าวเสร็จหายเกลี้ยง นี่น้องเมย์แต่งกัน ไปไหนแล้วล่ะ เออดำแล้ว
ขอบตายังไม่ดับ
นี่วิข้างหลังน่ากลัวมาก แม่ ตอนนี้เราก็นั่งรถสองแถวไป Walking Street ไม่
ตอนนี้อยู่ที่ walking ประมาณล้านคนแล้วนะคะ
คือจะเยอะไปไหนวะ ปกติก็แบบ เฮ้ย ไม่แน่นมาก เอ้ยก็แน่นวะก็แน่นอยู่นะทุกคน ไม่เห็นมีใครแต่งเลยวะ
แล้วดู <laughs> ดูพวกเรานะคะ
ไม่มีใครแต่งเลยทุกคน เฮ้ย เอาล่ะ เราได้จ็อบพิเศษแล้วล่ะ
ได้ลูกค้าแน่นอน
ได้ลูกค้าแน่นอนถ่ายรูป20 บาทกูอะ
มึงติดป้ายดิเฮียถ่ายรูป20
เออ take photo take photo 20 ไหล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 
เดี๋ยวเราเป็นเดอะผีฝรั่ง
อ๋อ ผีฝรั่ง <laughs> Welcome to Thailand เราเจอกุมารหนึ่งตัว
Happy Halloween.
สวย มีคนมากระซิบข้างหูว่า The Nun เรามาดูกันว่าแต่ง The Nun กี่คน แต่งแม่ชีกี่คนนะทุกคน
เจอแล้วหนึ่ง
นี่เจอแล้ว
ป้าแกเลิศอ่ะ
เออ
มึงดูเสือ
เลิศ ได้แล้วได้รูปแล้วทุกคน
เราเจอผีมากมายเลยแล้วเราก็เจอรุ่นพี่ด้วย
เจอรุ่นพี่ในโบสถ์
เจอรุ่นพี่ในโบสถ์
อยู่สำนักเดียวกัน
รุ่นพี่ก็อยู่
ผีไม่มัว